หนูบอกเลยว่าเอาจริงๆนะ
อยู่
ที่หนูพูดวันเนี้ยอย่าโยงนุนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ใช่
นุไม่เคยทำให้หนูเสียใจเลยสักครั้ง อย่าโยงนุนะ ที่พูดคือหนูเป็นคนที่แบบ หนูแค่กำลังให้เห็นภาพว่าหนูเป็นคน แบบนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆไม่ว่าจะเรื่องอะไร อะไรแบบนี้ หนูไม่เคยเลยสักครั้ง จริง แล้วอย่าโยงอย่าโยงคือตัดอะตัดไปยาวๆอย่าโยงนะห้ามโยงไปหาหนูเด็ดขาดว่า
นี่เดี๋ยวให้พระเอกออกมาแจกรางวัลนี้ ตามเลยหมดเลย
หนูกำลังพูดถึงใน part แบบ ใน part อื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องหนู แล้วหนูก็เป็นคนที่ เอ้ย
เราพระเอกออกกันครับให้มาแจกรางวัลนี้หน่อย
แล้วไม่ออกอ่ะนิ้วอ้วน
ไม่ว่านี่ผอมลงแล้วอะที่แรกพูดดี
ให้นางเอกครับนางเอกแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ
นี่พี่ลงแล้ว
น้องออยนะครับ
ทีแรกรู้สึกว่า
น้องออย
ตึงกว่านี้
เออทีแรกตึงจริงช่วงที่พี่หนูบอกว่าพี่ตึงอะเออตึงจริงกันนะตอนนั้น นี่ก็ตึง
หนูบอกเลย ถ้าจะตัดลงไม่ว่าแต่ว่าอย่าโยงนุ ห้ามโยงนุเด็ดขาดเพราะว่า หนูค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจน ใจเด็ดแล้วก็ ไม่เคยทำให้หนูเสียใจเลยสักครั้ง ไม่เคยเลย อันนี้พูดเรื่องจริง ไม่เคยเลยมีแต่เวลาที่หนูเจออะไรมาก็มีนั่นแหละ น้องแค่หนูแค่พูดว่าหนูเป็นคนแบบไหน อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตถ้านะวันหนึ่งหนูทำเสียใจมันก็เป็นเรื่องของอนาคตอีกแหละ แต่หนูก็แสดงจุดยืนว่าหนูเป็นคนแบบนี้แค่นั้น หนูกำลังพูดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับจนถึง ทุกวันนี้หนูไม่เคยทำให้ เสียใจ หนูอะ พวกหนูอะ อยู่กับวันนี้ครับ ไม่ได้อยู่กับพรุ่งนี้ หนูอยู่ถึงวันนี้ค่ะหนูกำลังพูดถึงณวันนี้ หนูไม่ได้คิดเผื่อชีวิตไปพรุ่งนี้ ไม่ปัจจุบันสำคัญค่ะปัจจุบันสำคัญสุด ไม่จำเป็นต้องไปคิดว่า ล่วงหน้าหรือไปคิดแทนใครว่าแล้วถ้าเขาเป็นอย่างนั้นล่ะแล้วถ้าเขาเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่ใช่เขาไม่ต้องไปคิดแทนครับ ไม่ต้องคิดแทนไม่ต้องคิดไม่ต้องอิน ไม่ต้องอินมาก เพราะทุกวันนี้หนูสองคนอะอยู่กับ ทุกวันนี้หนูอยู่กันเป็น ของวันนี้ครับ
50 บาท
อ๋อคนไม่สำคัญมาอีกแล้ว พิมพ์มาอีกพิมพ์มาอีกคนไม่สำคัญพิมพ์มาอีก
แล้วมาแบ่งให้พวกเรา ได้กินกันครับที่ป้ายตรงนี้นะครับ
พิมพ์มาอีกพิมพ์มาอีก ที่บ้านคุณอาจจะแบบไม่ได้มีความสุขไง เข้าใจไหม ไม่บล็อกนุ่นไม่บล็อกเพราะว่านุ่นรู้แล้วว่าเป็นใคร แค่นั้นเลย ไอ้คนไม่สำคัญเนี่ย
ครับผม
กำลังจะพูดว่าเราเป็นคนแบบนี้แล้วไม่ต้องไปโยงแล้วไม่ต้องไปโยงนุ
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปโยงครับเพราะเราอยู่กับวันนี้ไม่ได้อยู่กับพรุ่งนี้
ครับผม ครับ
พิมพ์มาอีกได้นะคนไม่สำคัญ
ครับ